สวัสดีค่ะ จอยนะคะ จากร้านกระเป๋า Coach by imshopping ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะหยิบรุ่นนี้รุ่นสุดฮอตตลอดกาลนะคะ มารีวิวให้อีกรอบหนึ่งหลังจากที่เราเคยรีวิวไปแล้ว เมื่อนานมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะนั่นก็คือรุ่นหมอน 10 นิ้วนั่นเองนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนโค้ชทำทรงนี้ออกมาใหม่ๆนะคะ มันจะมีตั้งแต่ 8 นิ้วนะคะ 6 นิ้วเนาะ 9 นิ้วนะคะ แล้วก็รุ่นปัจจุบันมันจะอยู่ที่ 10 นิ้วก็คือรุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจริงๆออกมาทำหลากหลายสีมากๆนะคะ มีเป็นแบบเป็น 10 20 30 สีเลย แต่ว่า4สีที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ จะเป็น4สีคลาสสิกที่มีการ หรือว่าผลิตซ้ำๆนะคะ ออกมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหายไปนะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่ราคาสูงนิดนึง หรือว่าบางช่วงอาจจะขาดไปอาจจะสักเดือนนึงหรือว่า 2 เดือนประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ารายละเอียดของใบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองมารีวิวให้ละเอียดดูนะว่า ทำไมรุ่นนี้ถึงเป็นรุ่นที่นิยมเนาะแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดตลอด แล้วก็ทำไมโค้ชเขาถึงผลิตซ้ำๆออกมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรายละเอียดของกระเป๋าก่อนนะคะ กระเป๋านะคะจะมีหมอน 10 นิ้วแบบนี้นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดของเขาก็คือจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมีซิปนะคะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ จะมีหูจับ 2 หูแบบนี้นะคะ เป็นหูหนังนะคะ ด้านข้างกระเป๋าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงก้นกระเป๋าจะเป็นแบบนี้มีหมุดนะคะ สามารถวางตั้งได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะไซส์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ก็คือตรงนี้เลยนะคะ 10 นิ้ว จะมีทั้งอะไหล่ทองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีทั้งอะไหล่เงินแบบนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่สีที่เขาจะผลิตออกมานะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีสายยาวให้ด้วยนะคะ ก็คือจะมีสายยาวให้ 1 เส้นแบบนี้ ซึ่งสายตรงนี้ก็จะเกี่ยวตรงนี้นะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ สามารถปรับความยาวสายนะคะ ได้ตามสะดวกตามความสูงเราได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ด้านในค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ก็คือใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือใส่ของในชีวิตประจำวันเราทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ เท่าที่จอยเคยใช้มานะ รุ่นนี้ข้างในจุมากลูกค้าเห็นไหมคะ ตรงฝั่งนี้จะมีซิป1ช่องนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะจะมีช่อง pocket ให้อีก1ช่องแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะใส่กระเป๋าตังค์ได้ทุกรุ่นนะคะ ใส่มือถือ 2-3 เครื่อง 4 เครื่องได้เลยนะคะ บางคนนะคะเอารุ่นนี้สามารถใส่เขาเรียกว่าอะไรร่มใช่ไหมคะ ร่มพับอะค่ะที่พับเป็นอันเล็กก็สามารถใส่ลงไปได้ บางคนนะคะเอาใส่พวกผ้าคลุมไหล่นะคะ หรือว่าคาร์ดิแกนต่างๆ ก็สามารถใส่ลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเวลาสะพายออกมานะคะ หลายคนก็จะถามว่าเอ๊ะสะพายออกมาแล้วมันจะอยู่ประมาณไหนนะคะ รุ่นนี้ก็คือแบบที่ 1 สามารถถือแบบคล้องแขนแบบนี้นะคะ แบบคุณนายหน่อยๆนะคะ คล้องแขนจะไปงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปทำงานก็ได้ หรือว่าไปเที่ยวก็คือได้ทุกที่เลยนะคะ แบบที่2นะคะ นั่นก็คือการ cross body ค่ะ โดยใช้สายยาวนี้นะคะ ก็ cross ออกมาประมาณนี้ แล้วแต่ลูกค้าจะปรับความยาวสายเลยนะคะ ปรับได้เลยตามความสูงเราจะสั้นก็ได้ จะยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะจอยสูงอยู่ที่ประมาณ 158 นะคะ ก็สะพายออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หุ่นก็คืออวบๆกลางๆนะคะ ไม่ผอมแล้วก็ไม่อ้วนจนเกินไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถามว่าตอนนี้สีอะไรที่นิยมมากที่สุดนะคะ จริงๆก็จะเป็น2สีนี้เลยนะคะนี่เลยก็คือน้ำตาลอ่อนหรือว่าหลายคนก็เรียกว่าเป็นสีน้ำตาลคาราเมลนะคะ น้ำตาลเข้มหูดำหรือบางคนเรียกว่าเป็นสีกาแฟ นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ก็ขายดีพอๆกันเลยนะคะ นั่นก็คือสีขาวครีมนะคะ พื้นเขาจะเป็นสีครีมค่ะ แล้วก็หูเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้ ตัวนี้จะตัดกับอะไหล่ทองคือสวยมากๆนะคะ อันนี้ก็จะคุณหนูนิดนึงเนาะ ใครที่เป็นสาวหวานแต่งตัวหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่งตัวลายดอกไม้หรือเป็นลายอะไรอย่างเงี้ยจอยว่าสีเนี้ยเหมาะนะคะ แต่ใครที่อยากได้ทางการนิดนึงนะคะ แบบเป็นผู้บริหาร เป็นอาจารย์ เป็นคุณครู เป็นคุณหมออะไรอย่างเงี้ย ก็คือแล้วใครที่ชอบแต่งตัวสีโทนพื้นๆนะคะ สีดำ สีขาว สีครีม สีเบจอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือแนะนำคือสีเนี่ยใช้ได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะแบบแต่งตัวแนวไหนคือได้หมดเลย แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน ใครที่คิดว่าตัวเองแบบเป็นคนไม่รักษาความสะอาดเลยก็แนะนำเป็นสีเข้ม ใครที่แบบโอ้โหทนุถนอมมาก ใช้ระมัดระวังมากนะคะ ก็แนะนำเป็นสีขาวนี้ได้เลยนะคะ สินค้านะคะพร้อมส่ง จะมีสลับสับเปลี่ยนนะคะ สีมาเยอะแยะมากมายนะคะ บางทีช่วง seasonal หรือว่าคอลเลกชันต่างๆเนี่ยก็จะออกมาเป็น limited ก็มี คือมีลายทับกับลาย C อีกทีนึง หรือว่าบางทีก็จะมีสีล้วนดำล้วนชมพูล้วน ม่วงล้วนส้มล้วนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหลายแบบ แต่วันนี้จะหยิบลาย C ที่มีของพร้อมส่งในสต็อกมาให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าสีสีเนี่ยมันเป็นสีสีคลาสสิก ซึ่งผลิตออกมาเรื่อยๆ แล้วก็แนะนำว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยมีรุ่นหมอนแล้วนึกไม่ออกว่าจะซื้อสีไหนเนี่ย ก็คือจอยแนะนำสีสีนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติม อยากได้ราคานะคะ ก็สามารถทัก LINE แอดมาได้เลยนะคะ หรือเข้าไปที่เพจ Facebook ของทางร้านนะคะ กระเป๋า Coach by imshopping นะคะ ทัก inbox ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปรีวิวต่างๆใน YouTube นี้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครไม่รู้จะทักยังไงจริงๆ คอมเมนต์ไว้นะคะ ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวแอดมินนะคะจะเข้าไปแล้วก็ส่งลิงก์ เพื่อให้ลูกค้าแอดไลน์เข้ามานะคะ แล้วก็ราคาของหมอนเนี่ยตอนนี้ระหว่างนี้จะอยู่ที่ 4,000 กว่าๆจนถึง 5,000 ต้นๆประมาณนั้นนะคะ แล้วแต่สี แล้วแต่ความหายาก แล้วก็แล้วแต่พวก limited ต่างๆ ก็อาจจะแพงกว่านิดนึงนะคะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามได้เลยแม่ค้าใจดีนะคะ จอยใจดี แอดมินใจดี สามารถสอบถามได้ตลอดนะคะ ทั้งราคาแล้วก็รูปภาพค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
One look and I breathe. One touch.